สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์เราจะมาเตรียมความพร้อมก่อนการเรียนเรื่องการคูณและการหารเป็นครั้งที่สองกันนะคะ สืบเนื่องมาจากชั่วโมงที่แล้วเลยคุณครูได้ให้นักเรียนเนี่ยไปฝึกท่องสูตรคูณแม่สองถึงแม่หกนะคะ ก็เห็นว่ามีนักเรียนหลายๆคน ส่งคลิปวิดีโอที่หนูท่องกลับคืนมาให้คุณครูเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่ได้ส่งเนาะ ใครที่ยังไม่ได้ส่งให้คุณครูก็อย่าลืมไปอัดคลิปวิดีโอการท่องสูตรคูณแม่สองถึงแม่หกส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้ก็จะต่อจากเดิมเลย เป็นแม่เจ็ดถึงแม่สิบสองนะคะ วันนี้เราจะมาท่องสูตรคูณแม่เจ็ดถึงแม่สิบสองกัน อย่างที่นักเรียนรู้อยู่แล้วแหละ คุณครูบอกไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วว่า บทนี้เราจะเรียนกันเรื่องการคูณแล้วก็การหาร หัวใจสำคัญหรือพื้นฐานสำคัญของการเรียนเรื่องการคูณและการหารเนี่ยก็คือการท่องต้องท่องแม่สูตรคูณให้ได้เพื่อจะได้สะดวกต่อการหาคำตอบเนาะ เราก็จะมาหัดท่องแม่สูตรคูณต่อจากคลิปที่แล้ว วันนี้ก็จะเป็นแม่เจ็ดถึงแม่สิบสองนะคะ มาเริ่มกันเลย แม่เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดห้าสามสิบห้า เจ็ดหกสี่สิบสอง เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า เจ็ดแปดห้าสิบหก เจ็ดเก้าหกสิบสาม เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่ ต่อมาเป็นแม่แปด แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสิบสอง แปดห้าสี่สิบ แปดหกสี่สิบแปด แปดเจ็ดห้าสิบหก แปดแปดหกสิบสี่ แปดเก้าเจ็ดสิบสอง แปดสิบเป็นแปดสิบ แปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปด แปดสิบสองเป็นเก้าสิบหก ต่อมาเป็นแม่เก้านะคะ เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าสี่สามสิบหก เก้าห้าสี่สิบห้า เก้าหกห้าสิบสี่ เก้าเจ็ดหกสิบสาม เก้าแปดเจ็ดสิบสอง เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด เก้าสิบเป็นเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้า เก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด ต่อมาแม่สิบ แม่เนี้ยง่ายมากๆเลย สิบ หนึ่ง สิบ สิบสอง ยี่สิบ สิบสาม สามสิบ สิบสี่ สี่สิบ สิบห้า ห้าสิบ สิบหก หกสิบ สิบเจ็ด เจ็ดสิบ สิบแปด แปดสิบ สิบเก้า เก้าสิบ สิบ สิบ เป็นหนึ่งร้อย สิบ สิบเอ็ด เป็นหนึ่งร้อยสิบ สิบ สิบสอง เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ แม่สิบเอ็ด สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง สิบเอ็ด สาม สามสิบสาม สิบเอ็ด สี่ สี่สิบสี่ สิบเอ็ด ห้า ห้าสิบห้า สิบเอ็ด หก หกสิบหก สิบเอ็ด เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด สิบเอ็ด แปด แปดสิบแปด สิบเอ็ด เก้า เก้าสิบเก้า สิบเอ็ด สิบ เป็นหนึ่งร้อยสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง เป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง และสูตรคูณแม่สุดท้าย แม่สิบสอง สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง ห้า หกสิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ สิบสอง แปด เก้าสิบหก สิบสอง เก้า เป็นหนึ่งร้อยแปด สิบสอง สิบ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสอง สิบเอ็ด เป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง และสิบสอง สิบสอง เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คุณครูอยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยฝึกท่องสูตรคูณให้คล่องตั้งแต่แม่สองถึงแม่สิบสองเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอที่นักเรียนท่องสูตรคูณจากแม่เจ็ดไปจนถึงแม่สิบสองเนี่ยส่งกลับมาให้คุณครูได้ดู โดยการนำไปโพสต์ไว้ในคอมเมนต์ที่คุณครูโพสต์ให้นักเรียนเลยนะคะ ก็ตอนที่นักเรียนท่องอย่าแอบดูสูตรคูณนะคะ ให้นักเรียนฝึกท่องให้คล่องก่อนแล้วค่อยมาถ่ายก็ได้เนาะ แล้วก็ฝากไว้พอถ่ายคลิปเสร็จแล้วก่อนนอนในทุกๆวันก็อยากให้นักเรียนเนี่ยหัดหัดท่องสูตรคูณตั้งแต่แม่สองถึงแม่สิบสองเลย หัดท่องเราจะได้ท่องคล่องๆเนาะ วันไหนที่เปิดเรียนมาพบเจอกัน คุณครูก็จะได้เห็นนักเรียนทุกคนเนี่ยท่องสูตรคูณตั้งแต่แม่สองถึงแม่สิบสองได้ แล้วก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ